สวัสดีครับท่านผู้ชมอ้ายวีระคนชัยภูมิคนรูปบ่หล่อหน้าตาบ่ดีแต่ว่าจิตใจงามนะครับ หนึ่งนาทีมีสาระกับอ้ายวีระคนชัยภูมินะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับ นี่คือ ต้นสมุนไพรต้นกระตังใบนะครับ สำหรับต้นกระตังใบ เขาสิเกิดอยู่ตามโคกตามป่า ตามภูตามผาจังซี่นะครับ หาง่ายนะครับ หาง่าย เมื่อก่อนนี่ผมว่ามันภูบ้านผมนี่สิบ่มีแต่ทุกมื้อนี่ผมลองมาหาเบิ่งแล้ว เขาเกิดขึ้นมา มีเยอะอยู่นะครับ มีเยอะ สำหรับต้นกระตังใบเนี่ยสรรพคุณของเขาเป็นจังไดเอา มาฟังกับอ้ายวีระกันเลยครับ ผู้ใดที่เป็นฤทธิ์สีดวง ฤทธิ์สีดวงทวารนะครับฤทธิ์สีดวงทวารถ่ายออกเป็นเลือด เจ็บปวดแสบร้อนขนาดนะครับ ทรมานมากๆนะครับ นี่ละให้นำหัวของ ต้นกระตังใบนะครับ หัวหรือว่ารากของเขานี่ละ ไปต้มอยู่ต้มกินได้นะครับ สามารถต้มได้ทั้งสด และทั้งแห้งนะครับ ให้เฮาเอาประมาณครึ่งกำมือเฮานี่นะครับ เอาสดหรือเอาแห้ง และก็ไปต้มน้ำในปริมาณ หนึ่งลิตรถึงสองลิตรนะครับ ดื่มกินเช้า เย็นก่อนอาหารนะครับ อาการริดสีดวง ที่ถ่ายเป็นเลือด กินไปสักระยะ กะสีคอยทุเลาเบาบาง และหายขาด ได้เลยนะครับ สำหรับสมุนไพรต่างๆนะครับ ก่อนสิกินสิใช้ สินำไปทานก็ควรศึกษา หาข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะครับ อย่าเพึ่งมาเชื่ออ้ายวีระคนชัยภูมิเสมอไปนะครับ หาข้อมูลจากแหล่งอื่น ถ้ายังบ่เข้าใจ หรือว่าอยากปรึกษาก็ปรึกษาแพทย์แผนปัจจุบันเภสัชกรไทย หรือผู้ที่เชี่ยวชาญในด้านสมุนไพรก่อนนำไปกินไปทานนะครับ สำหรับผู้ใดที่เป็นฤทธิ์สีดวงเด้อ ฤทธิ์สีดวงทวาร ถ่ายออกเป็นเลือด กินไปสักระยะหนึ่งนี่ก็ มีอาการที่ดังว่ามานี่ กะสิทุเลาเบาบางหายไปนะครับ สำหรับ ฤทธิ์สีดวงทวารทรมานมากๆนะครับและสำหรับต้นกระตังใบนี่เขายังช่วย มะลำไส้ได้พร้อมอีกนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงสิได้ความรู้กับ อ้ายวีระคนชัยภูมิบ่หน่อยก็หลายเนาะครับเนาะ นี่คือต้นกระตังใบเด้อ เขาสิเกิดอยู่ตามภูตามผา ตามโคกตามป่าทั่วไปลักษณะนี้นะครับ ผู้ใดเป็นอาการจังเว้ามากะเอ้าบ่เสียหลายลอง ลองเฮ็ดลองกินลองทานเบิ่งเด้อ อ้ายวีระคนชัยภูมิ สวัสดีครับ